สวัสดีครับชาวกุมครับ ผมจันทร์ณัฐการแก้วเพิ่มดูดวงชาวกุมเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ชาวกุมคือที่ท่านที่เกิด สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมของทุกปีนะครับ หรือคนที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีกุมก็ฟังประกอบกันได้นะครับ แม่นเหมือนกัน โดยภาพรวมชาวกุมแล้วก็ถือว่าดวงดีขึ้นนะครับ นับตั้งแต่เมษา เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ ดวงดีขึ้นแทบทุกด้านนะครับ มาดูดาวประจำตัวนะครับ ดาวราหูเป็นดาวประจำตัวของชาวกุมอยู่ลาภะของดวงเมืองและดวงโลกก็ทำให้เป็นคนฉลาดนะครับ แสวงหาโชคลาภหารายได้เก่ง นะเป็นคนกล้าได้กล้า กล้าได้กล้าเสียใจถึงพึ่งได้นะครับ ดาวราหูเป็นคนฉลาดหลักแหลมนะครับไหวพริบปฏิภาณดี เดือนตุลาคม นะครับ ดาวราหูก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ดวงดีขึ้นกว่าก่อนเมษานะครับ ช่วงนั้นดาวประจำตัวเป็นนิดนะครับ พอ เข้าเดือนเมษาเป็นต้นมาดาวราหูได้ มาตรฐานเป็นเทวีโชคนะครับนะและโยกหน้าลัคนาก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงดีนะครับ โหราจารย์ท่านบอกว่าดาวราหูเป็นสามกับลัคนาก็ทำคนกล้าติดต่อวิ่งเต้นสื่อสารนะครับ ชอบการ เดินทางนะครับนะคบหาเพื่อนฝูงเยอะนะครับ ดาวราหูตอนนี้ก็ยังสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ แล้วก็ยังอยู่มุมที่ดี ก็ยังโชคดีอยู่นะครับ แต่พอเข้าปลายเดือนไปแล้วนะครับ ดาวพุธนะครับ จรมะเร็งดาวประจำลัคนาดาวมรณะนะครับนะกับดาวเจริญปุตตะก็ทำให้ ช่วงนี้ก็ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกันนะครับ หรือมีปัญหาขัดแย้งกับคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วน แล้วก็ต้องระวังเรื่องเอกสาร นะครับ การติดต่อการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆ ต้องระมัดระวังความผิดพลาดนะครับ ช่วงดาวพุธเล็งจนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับ สถานการณ์ชีวิตก็จะเริ่มแฮปปี้มากขึ้นนะครับ มาดูเรื่องการงานนะครับ ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนกัมมะนะครับ ช่วงนี้ดาวอังคารจรเข้าเรือนปุตตะตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ การงานก็ยังไปได้ดีนะครับ ใครที่ตกงานหรือกำลัง มองหางานใหม่ทำก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะครับ โดยเฉพาะงานเกี่ยวกับงานช่างงานวิศวกรรมเนี่ยนะครับ แต่งานเกี่ยวกับการค้าขายทั่วไปก็อาจจะยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับในช่วงแรกๆ เนื่องจากดาวพุธกับดาว ศุกร์ดาวอาทิตย์อยู่มรณะอยู่นะครับ การงานทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นตอนกลางเดือนไปแล้วนะครับ เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายจาก มรณะเข้ามาสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ ดาวพุธดาวพระศุกร์นะครับ ดาวอาทิตย์ย้ายตั้งแต่สิบสาม เอ่อ สิบแปด ตุลาคมนะครับ ดาวพุธย้าย ยี่สิบสาม ตุลา ดาวพระศุกร์ย้าย ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ เอาเป็นว่ากลางเดือนไปแล้วสถานการณ์ชีวิตธุรกิจการงาน ของชาวกุชาวกลุ่มเนี่ยนะครับ ก็จะมี การขยับขยายเป็นในทางที่ดีขึ้นนะครับ แต่ก็การงานก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ เนื่องจากดาวพุธ จรกำเล็งกับดาวราหูก็ระวังเรื่องการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆนะครับ โดยเฉพาะทำธุรกิจติดต่อกับต่างประเทศนะครับ อาจจะเกิดผิดพลาดด้านเอกสารสัญญาได้นะครับ นอกจากนี้ ระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็แล้วกันนะครับ หรือญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวการเงิน นะครับ ดาวพฤหัส ค่อนข้างจะมาตรฐานดีนะครับ ตั้งแต่เมษาเป็นต้นมาเนี่ยดาวพฤหัสเป็นเกษตร นะครับ อยู่เรือนการเงินเป็นเจ้าเรือนลาภะและกดุมภะด้วยนะครับ ก็ทำให้ฐานะทางการเงินของชาวกลุ่มเนี่ยดีขึ้นนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้นะครับ การเงินก็ยังไปได้ดีนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ มีความมั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ดาวการเงินอาจจะยังพักองศาอยู่นะครับ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึงวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ก็การเงินอาจจะชะลอบ้างนะครับ อะไรที่คาดหวังว่าจะได้เงินก้อนใหญ่ก็อาจจะมีเหตุให้เลื่อนหรือล่าช้าออกไปนะครับ การเงิน มาดูเรื่องการงานนะครับ การงานก็โอเคดีขึ้นนะครับ ต้องปลายเดือนไปแล้วนะครับ ธุรกิจการงานต่างๆก็ขยับขยายดีขึ้นนะครับ มาดูเรื่องคู่ครองคนรักนะครับ ในช่วงต้นเดือนนี่ก็อาจจะยังมีปัญหาต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยนะครับ ดาวปัตตนิจรเข้ามรณะนะครับ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคู่ครองคนรักเหมือนกันนะครับ คนที่รักเด็กหรือมีคนรักใหม่ก็อาจจะมีเหตุให้ ห่างเหินกันไปมีเรื่องโศกเศร้าเสียใจเกี่ยวกับคนรักนะครับ เพราะดาวพระศุกร์จรอยู่มรณะด้วยนะครับ ดาวแห่งความรัก และดาวพุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนมรณะนะครับ จรอยู่เรือนมรณะเป็นเกษตรนะ หรือช่วงนี้ อาจจะมีความทุกข์ใจนะครับ ไม่ค่อยแฮปปี้เรื่องความรักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะ ลูกหลานบริวารเจ็บป่วยก็ได้นะครับ หรือคนรักเจ็บป่วยนะครับ พอปลายเดือนไปแล้วนะครับกลางเดือนไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมดาวปัตตนิดาวคู่ครองจรเข้าสู่พระสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ ก็ทำให้ความรักแฮปปี้มากขึ้นดาวพุธดาวศุกร์ก็ยังมาสัมพันธ์ดีกับลัคนาด้วยนะครับ ก็ทำให้ความรักที่เคยมีปัญหาระหองระแหงกันในช่วงที่ผ่านมาก็เริ่ม คุยกันรู้เรื่องนะครับกลับมามีความรักมีความสุขหวานแหววเหมือนเดิมนะครับ โดยภาพรวมแล้วปลายเดือนไปแล้วดวงจะดีขึ้นทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องการงานนะครับรวมทั้งการเงินด้วยนะครับ มาดูเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพดาวประจำตัว อย่างสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ ช่วงต้นเดือน จนถึง ยี่สิบสาม ตุลาเนี่ยนะครับสุขภาพก็ยังไปได้ดีนะครับ พอหลังจาก ยี่สิบสาม ตุลาไปแล้วดาวพุธจรมะเร็งกับราหูนะครับดาวมรณะจรมะเร็งกับดาวตนุรักษ์นะครับหรือดาวประจำตัวนะครับเป็นดาวคู่ศัตรูก็มีเกณฑ์จะทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับคร่าวๆนะ ดวงชาวกุมภ์ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ชาวกุมทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ คนที่กดติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดอีกนะครับเพราะจะทำให้กลายเป็นเลิกติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอให้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ